สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะมื้อนี้เนาะอันแม่ก็มาเช้าเห็นน่ะกันกินหมี่กะทิเนาะพี่น้องเสียหมี่กะทิเช้าแก๊สก็เลยสิมา อันผักหมูเนาะเฮ็ดหมูสับเฮ็ดอันใส่หมี่กะทิเนาะหมูก็พอจะได้ซื้อมาจากตลาดเนาะตั้งแต่เพิ่นมาแต่เวียกเนาะเพิ่นก็ซื้อมาแล้วก็ก็เลยกระป๋าแล้วก็สิมาสับหมู เราสิเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเฮ็ดถาน้าสาวมาพอน้าสาวสิซื้อกับอันหมี่มาเนาะกับกะทิ กับไข่ล่ะกะ คือว่าสิใส่หยังแหน่เนาะชาวแก๊สก็ถาเบิ่งเพิ่นซื้อมาเนาะ ก่อนอื่นก็สิมาซอยหมูกันจ้ะพี่น้องซอยหมูเห็ดหมูสับเนาะ นี่ก็มีแต่น้ำมันนะดิ หมูสามสับ นี่ก็คือบ่อยากขาวนี่นะ
ขั้นตอนนี้สาวแคทก็สิมาซอยหมูเนาะพี่น้อง ซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะ ซอยอั่นเป็นตอนน้อยๆบางๆแล้วเราจั่งผักจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งสาวแคทซอยหมูกันเลยจ้า
เดี๋ยวก็สิซอยเป็นตอนนี้หน่อยก่อนเนาะจังสิได้ผักมันยังผัก ละเอียด มันมีเครื่องบด มันมีเครื่องปั่น โอ้น้องพี่น้อง แต่ลืมบอกให้ฟังเนาะพี่น้องอาการเจ้าแคทมือเนี่ยนะคือดีขึ้นหลายเนาะดีขึ้นแฮงอะไรเนาะจนเราได้มาเห็นเรากินได้เนาะพี่น้องแบบบ่ได้บ่ได้มีการเจ็บแฮงมีแต่ร้อนท้องซื่อเนาะ แต่ก็ เฮ็ดหยังได้เนาะ เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหยังได้ แม่ก็บ่อยากเข้าเลย
หลังจากซอยหรือหั่นหมูเป็นบางๆเนาะพี่น้อง สาวแคทก็สิมาสับหมูเนาะ เฮ็ดเป็นหมูสับจ้า สาวแคทสิเฮ็ดหมูสับเพื่อเราสิใส่ใน อ่า หมี่กะทิเนาะ เฮ็ดน้ำ น้ำยาหมี่กะทิจ้ะพี่น้อง เราเฮ็ดเป็นน้ำยาหมูเนาะ เราก็สิผักหมูจน เป็นหมูสับพู้นแหละเนาะ แต่ว่าก็สิบ่ได้เอาแหลกเกินไปจ้ะพี่น้อง
หมูเนาะพี่น้องสับหมู
นี่เนาะพี่น้องสาวแคทก็สับหมูเรียบร้อยแล้วเนาะสับหมูหมูสับ เรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่ท่าน้าสาวเอา อ่าเครื่องปรุงมาเนาะเตรียมสิเฮ็ดหมี่กะทิ พวกกะทิแล้วก็ อืมผักอิหยังเนาะเราจั่งสิมาถ่ายอีกจ้ะพี่น้องถ้าน้าสาวมาเนาะ นี่เนาะพี่น้องอันนี้สาวแคทก็ตำกระเทียมแล้วแล้วเนาะนี่เนาะตำกระเทียมแล้วก็เราสิไว้เจียวใส่อัน
เออเออ เออจะสุรามานะ หากบ้าน
น้ำมันแล้วก็เราใส่เส้นจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งขั้นตอน
นั้นเหมาะแคท
ฮะ
บ่ได้ติดเต่าอีกบ่
ตีนไก่ก็ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้น้าสาวเพิ่นซื้อมาครึ่งโลเนาะ สาวมามีกะทินำเรากำลังสิตำน้ำหนาเนาะ ตำพริกแกง ถ้าแม่นซื้อเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทแน่นอนใส่
อืมแม่นน่ะ มันบ่ได้ซื้อซ้ำเฮานี่แหละเฮาบ่ไป
นะพี่น้อง
ปียังหน่อยนี่นะ
ปีกูทานี้เหยก็แซ่บแต่ว่าอืม
บ่ บ่ตีคนหอม
มันเฮมันแพงอยู่ในเมืองจะสิโตมันได้บ่คำบ่ได้ซาสามสิบสี่สิบพัน
บอก
เช้า
ไป
ไปไปขี้หูดเหมือนไข่ไปหำ
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปเอา เห็ดแซ่บๆเลยพี่น้อง
อืมนั่นน่าจะบ่มีจ้ะ
โอ้ยจะใส่ยัง
แม่น่ะปั่นเบอะใต้เลยเนาะแม่
ปั่นตาย่างต้มย่าง
ต้มตีนเอาหน้าไปให้มา
น้ำต้มตีนเอามาให้มาประจำ
ต้มตีนไก่อันนี้เซาแค่ซอยเนาะพี่น้อง ทางนั้นเพื่อนสาวเนาะสาวเพิ่นนั่งตำอยู่
อันถึกตาเนาะแซ่บอะไรแหละจนให้จนโฮ
ถึกตากินค่ะ
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บ บ่ได้มาอยู่หน้า
ไปเอาเลยไหมฮัม
เล่นไปเอาเลย น้ำเต็มท้องอยู่บนแม่แม่งับลงแม่ไทยบ่เลยอย่าพาเอาคนไหน ไทยสอน
เต็มจนล้นเลยนะแม่
สาวแคทก็ซอยเยื่อเนาะ ซอยเยื่ออั่นหมี่กะทิเนาะ ซอยผักเป็นผักกะหล่ำเนาะ เฮ็ดเป็นเยื่อเราซอยน้อยน้อยบางบางจ้าพี่น้อง เดี๋ยวซอยแล้วสาวแคทจั่งสิให้เบิ่งจ้าพี่น้องว่ามันสิออกมาหน้าตาแบบใดเนาะ ผู้ทางลุ่มก็ตำเนาะพี่น้อง สาวอั่นน้าสาวสาวแคทก็ตำอั่น เฮ็ดน้ำหน้าอั่นหมี่กะทิเนาะ เพราะเราบ่ได้ซื้อมาจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องใช้สูตรตำเนาะ ตำพริกกับ กระเทียมแล้วก็อันนั้นเนาะ เพิ่นนั่งอยู่ทางเทิงสาวแคทผัดนั่งอยู่ทางลุ่มเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่านั่งโลดเพราะว่าสาวแคทก็บ่สำบายเดะ และบัดนี้ผัดอั่นให้สาวแคทซอยจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยตำอยู่นี่เพิ่น ย้านมันอั่น สากมันอันนั้นเนาะ มันตำบ่สะดวกคืออยู่ลุ่มเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยนั่งตำอยู่ลุ่มเนาะ ตำไปนำเฮ็ดไปนำก็เว้ากันไปนำเนาะพี่น้อง สองน้าสาวก็เนาะ จักแม่นพาเว้าพื้นหยังกันจ้ะพี่น้อง
อ่าพี่น้อง สูตรแบบว่า
สูตรมั่ว
สูตรมั่ว
อ่าเดี๋ยวฉันจะโคลนเอาไปทำไม เอาไปทำไม เอาลงอีกเนาะกะทิเนาะ
กะทิลงบ่
ให้มันหมูหมูสุกก่อนก็ได้ค่ะ
หมูสุกก่อน
เดี๋ยว
เห็นบ่เฒ่าบ่
ไปเลยดิ
เป็นบ่
ไปเอาอันนี้เยี่ยมมา หอมมาเลย เอาหนามันดิ หนามัน อืม อืมอืมอืม อืมสุดยอดสุดยอดคืออยู่ คืออยู่ได้นี่ <laughs> โอ้ตาแซ่บเนาะ เอาหยอกมาซอยลงบ่เนาะ <laughs> สูตรนะซาวซาวแคทเด้อพี่น้องสูตรมั่ว <laughs> อ้าโถ
เฮ็ดบ่ใส่น้ำหน้า
แม่นมันก็เลยสิเป็นแบบนี้เฮาบ่ได้ซื้ออันพริกแกงมาเนาะ
บ่แคทกระตุ้นเฮ็ดไทยเนาะ
อืม ครัวบ้านๆจ้ะทุกคน
แคทก็เอาเอาใส่บักใส่น้ำพอได้เนาะฮะ
อืม
สามแคทกับสามน้อยให้จังใส่เลย
<laughs> อย่าลืมฉันนะ อย่าลืมฉันนะ
เออเอ้ยอุ้ยแคท คิดว่าบ่โยะมันจะ
<laughs> พี่น้องแล้วเลยจ้าพี่น้องอันนี้พักก็แบบ สะใจแห้งเนาะก็ซ้ำหนึ่งว่าไงหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเส้นก่อนเนาะอันนี้เออเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ นี่ก็คือพริก พริกทอด แต่พี่น้องกินแบบคู่กับอันมีกะทิแบบสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าซาวแฮดก็บ่ได้กินดอกจ้าว่าซื่อๆนี่ อันนี้คือเส้นเพออะเส้นเส้นเล็กเนาะมีมีเขาจะห้องมีกะทิเนาะเอาเอาเป็นเส้นเล็กเนาะบ่ได้เอาเส้นหมี่จ้ะพี่น้อง มันแซ่บแห้ง เดี๋ยวขึ้นไปแต่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เทิงจ้ะพี่น้อง โอ้แบบ จุกๆเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะน้าสาวเพิ่นมาเลี้ยงเนาะพี่น้องอันแม่สาวแค่ไปดำนาเนาะดำนาสดแล้วเพิ่นก็ มาเลี้ยง เฮ็ดกิน แซ่บ แบบจุกๆจุใจเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งเต็มหม้อเลยเนาะ
สาวแคทก็สิพาเบิ่งบรรยากาศการกินจ้ะพี่น้องสาวแคทน่ะกินได้บ่หลายเนาะเพราะว่าเจ็บท้องอยู่เด้เนาะลำไส้บ่ดีแต่ว่าอยากกินนำเพิ่นก็เลยใส่แบบ แม่ก็เลยเฮ็ดแบบ อ่าบ่ใส่พริกให้กินจ้าพี่น้องทางนี้ก็นั่งกินคนละวงเด้อจ้ะ กำลังกินเนาะพี่น้องน้องโซกคำน้องสาวน้องตามนแล้วก็แม่พ่อบ่าวบิ๊กตัดภาพมาทางนี้สาวแคทพามาเบิ่งน้องสาวจ้ะพี่น้องน้องมิละเนาะอันนี้ก็น้องโมนากับพ่อเพิ่นนั่งกินทางนี้ เผาอันเผาน้องเนาะเผาลูก เจ้ากินทางนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแคทก็สิมากินเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งของสาวแคทตัดภาพมา อันนี้คือไล่พริกเด้อจ้าพี่น้อง อยากกินนำเพิ่นเนาะก็ขอกินหน่อยหนึ่ง แม่ก็ย้านเจ็บท้องอยู่แต่ว่าอันอยากเด้ซะความมันอยากคนอื่นผัดกินเนาะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อสาวแคทแบบอดใจบ่ไหวแฮงแบบของโปรดเนาะหมี่กะทิ มันก็คือสิผิดอยู่แต่ว่าก็กินยาต้านไว้แหน่เนาะพี่น้อง แต่ว่ากินนี่ก็แบบบ่มีพริกแล้วก็ใส่กะทิก็บ่ได้หลายเนาะเฮ็ดน้อยๆกินเนาะพี่น้อง
อย่าเห็ดทางลายมิละชิตื่น มาหน้าแซ่บบ่มาหน้าแม่เจ้าเห็ดแซ่บเนาะอืมหยกโปะแซ่บบ่อยหน่อยจะเห็ดเอง
ก็แค่เอาพริกมาบ้าง
ตัดภาพมาแบบแคทก็โคตรดีใจเนาะพี่น้องยิ้มหน้าบานเลยเนาะสิได้กินเนาะแบบอันอดมาหลายปีเลยเนาะคาร่ำแบบโคตรคาร่ำมาหลายปีหลายเดือนเลยเนาะพี่น้องนี่ก็คาร่ำอยู่เนาะกินของอันแบบมันย่อยง่ายแต่มื้อนี้นะอดใจบ่ไหวนะพี่น้องขอกินแหน่เนาะจักมื้อ <laughs> คือสิหยังท้องอีหลีนี่ไปนอนนี่นะแต่ว่าอันสาวแคทสิกินยากันไว้นะพี่น้องหิวเด้ซะคันบ่กินนี่คันบ่ได้กินนี่สิไห้เลยนี่ <laughs> เห็นคนกินเต็มบ้านนะเจ้าของบ่ได้กินจ้า